เปิดตัว Honda CBR 150R 2023 สีใหม่ อัปเดตแล้วที่ประเทศเวียดนาม หลังจากเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียมาได้พักใหญ่ๆ สำหรับการอัปเดตสีใหม่ของ Honda CBR 150R 2023 คราวนี้ก็เป็นทีของ Honda เวียดนามที่จะนำเสนอการอัปเดตใหม่นี้สู่ตลาดในประเทศ จุดเด่นของ Honda CBR 150R รุ่นใหม่นั้น จะอยู่ที่งานออกแบบที่อิงจากรุ่นพี่อย่าง CBR 250 Double R ด้วยชุดไฟหน้าแบบวางซ้อนกัน โดยมีไฟ DRL วางไว้ด้านบนและชุดไฟส่องสว่างแบบ LED อยู่ด้านล่าง ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้าแบบ SMF หัวกลับ ที่ช่วยให้ตัวรถมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ตอบโจทย์ ทั้งในการขับขี่ในชีวิตประจำวันที่มักจะใช้ความเร็วต่ำถึงกลางเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังเพิ่มความเร้าใจในความสามารถในการควบคุมตัวรถในย่านความเร็วสูงได้ นอกเหนือจากชุดกันสะเทือนหน้าแล้ว ตัวรถยังมีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ระบบความปลอดภัยมาตรฐาน จะมีชุดเบรกแบบดิสเดี่ยวหน้าหลัง โดยที่ด้านหน้าจะเป็นจานดิสทรงเวฟที่มีประสิทธิภาพในการเบรกสูง พ่วงมากับระบบนิรภัย ABS แบบ Dual Channel เป็นตัวเลือกเสริม อีกทั้งรถยังเป็นรถสปอร์ต full fairing ที่มีน้ำหนักตัวน้อยที่สุดในคลาส 150 cc ทำให้การขับขี่ควบคุมทำได้ง่าย และเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และมือเก๋า จุดเด่นอีกอย่างของ Honda CBR 150R นั่นก็คือเครื่องยนต์ โดยรุ่นใหม่สำหรับปี 2023 จะยังคงใช้ขุมกำลังชุดเดิมจากรุ่นที่ผ่านมา ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 150 cc 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ แบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด 17.1 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.4 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด ระบบคลัตช์แบบ Wet Multi-Place ที่มีระบบ Assist Slipper ช่วยลดอาการท้ายปัดเวลาลดเกียร์แบบกระทันหัน อีกทั้งยังมีระบบช่วยแจ้งเตือนฉุกเฉิน ESS ที่จะส่งสัญญาณไฟกระพริบที่ด้านหน้าและด้านหลัง แจ้งเตือนยานพาหนะรอบข้างในยามที่เบรกฉุกเฉิน สำหรับสีใหม่ของ Honda CBR 150R 2023 ในตลาดเวียดนามนั้น จะมีตัวเลือกด้วยกัน 3 สี ประกอบด้วยสีแดง Victory Red Black จำหน่ายในราคา 72,290,000 ดองเวียดนาม หรือราวๆ 16,010 บาท สีดำ Dominator Matte Black จำหน่ายในราคา 73,290,000 เวียดนามดอง หรือประมาณ 17,475 บาท และสีพิเศษ Honda Thai Color จำหน่ายในราคา 73,790,000 ดองเวียดนาม หรือราวๆ 18,209 บาทจัดว่าราคาสูงกว่าในตลาดประเทศไทย ที่มีราคากลางเริ่มต้นที่ 92,900 บาท